สวัสดีครับ ก็ จากเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับ ที่ผม น้ำหนักตัวเยอะมากเลย ก็อยู่ที่ประมาณ 67 โลนะครับ ผมไม่ค่อยสูงนะครับ แต่ผม น้ำหนักตอนนั้นเมื่อ 2-3 ปีก่อน น้ำหนักผมอยู่ที่ 67 กิโลนะครับ 67 กิโล แต่ปัจจุบันแล้วผมก็ลดลงมาเหลือ ที่ลดเนี่ยคือผมวิ่งหนัก ผมวิ่ง เยอะไม่ได้เยอะครับ แต่ผมใช้อาศัยวิ่งเร็ววิ่ง speed นะครับ วิ่ง speed แล้วมันเหนื่อย หอบแล้วนี้ บวกกับที่ผมพอเหนื่อยแล้วก็กินน้อย กินน้อยแล้วก็ต้องไปสอนมวย มัน ก็เลยน้ำหนักก็ลงไปเรื่อยครับ แล้วก็เลยผมก็เลยไม่สบาย ผมก็เลยเปลี่ยนไปว่าผมจะไม่วิ่งเร็วแล้ว เพราะมันจะหนักเกินไปครับ คือร่างกายรับไม่ไหว ก็เลย เปลี่ยนจากวิ่งเร็วมาเป็นวิ่งช้าสลับเร็ว วิ่ง จ็อกกิ้งสลับกับ วิ่งเร็วแล้วก็จ็อกกิ้งเบาๆครับ ทีนี้ก็ มันก็ดีครับดี แล้วนี่เราก็ลด เพราะเมื่อก่อนที่น้ำหนัก67 โลผมกินกลางคืนผมก็กินนะครับ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม กินขนมเอยผลไม้เอยเผื่อข้าวยังกินเลยครับ มันก็เลยอ้วนครับ แต่พอผม ข้าว 3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมไม่กินเลย ก็เลยมันดีขึ้น แล้วก็ วิ่ง ผมก็เลยเปลี่ยนมาวิ่งช้าสลับเร็ว ก็ได้ผลดีครับ แล้วผมก็ไม่กินข้าวกลางคืน ไม่กินเลยนะครับ คือพอหลัง <coughs> 6 โมงเย็นไปแล้วผมจะไม่กินอะไรเลย กินแต่น้ำเปล่า <coughs> มันก็ผมก็เลยรู้สึกมันดีนะ ท้องมัน จากที่ผมเคยกิน 3-4 ทุ่มผมก็ต้องกินข้าว กินข้าว ต้องกินข้าว กะเพราหมูกรอบอะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่กินเลย <coughs> มันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกชีวิตหนึ่งนะ ผมก็เลยคิดว่า ถ้าไม่ลองไม่รู้อะครับ ผมว่าต้องลองอะ คนที่เคยกินกลางคืน 3-4 ทุ่มลองอดไปเลยครับ ผมเคยไปอ่านหนังสือของญี่ปุ่นนะครับ ของคนที่ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะ คุณหมออะไร ก็บอกว่า กินวันละมื้อ แล้วสุขภาพ ดีอะครับ ผมอ่านยังไม่จบนั่นแหละ หนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้ดีมากเลยนะครับ ของคุณหมอที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่า กินข้าววันละมื้อ ปล่อยให้ท้องหิวแล้ว แล้วเราจะแก่ช้า ผมเลยลองไปปรับใช้กับตัวเองผมว่า มันเรื่องจริงนะจากเมื่อก่อนผม เมื่อ 2-3 ปีก่อนน้ำหนักผมอยู่ 66 65 66 อยู่อย่างเงี้ยครับ หน้าผมแก่มากเลย หน้ามันจะ พอยิ้มนี่จะเป็นกากหน้าจะกร้าน แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ผมไม่ได้ว่าผมกินวันละมื้อนะผมก็ เต็มที่เลย2มื้อแต่ผมแค่งดข้าวคืนงดขนมงดอะไรตอนคืนนะครับตอน 3-4 ทุ่ม ผมว่ามันก็ได้ผลดีนะ คือก็เลยลองมาปรับใช้ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมก็ลองไปปรับใช้ดู ผมก็ว่ามัน ก็ดีอ่ะเนี่ยดู จากเมื่อก่อนผมน้ำหนัก 66 67 ตอนนี้ผม น่าจะเหลืออยู่ 59 58แล้วตอนนี้ครับแต่ถ้าจะลงไปถึง 54 55 มันจะเยอะไปครับ เพราะผม ก็มี ค่อนข้างก็ไม่ใช่ว่าวัยรุ่นแล้วครับตอนนี้ผมก็ อายุก็40เข้า41แล้วครับ จากเมื่อก่อนเมื่อ 3-4 ปีก่อนน้ำหนักผม 66 ผมยังดูแก่กว่านี้อีก ตอนนี้ผม40แล้วครับ คือ ผมได้อ่านหนังสือเล่มอย่างที่ผม ของคุณหมอ จำชื่อไม่ได้นะเขาออกมาหลายเล่มครับคุณหมอท่านนี้เขาออกมาหลายเล่มแต่ผมอ่านไปอยู่เล่มหนึ่งยิ่งหิวยิ่งอายุยืน แต่เขาจะมียิ่งหิวยิ่งแก่ช้าลง อะไรประมาณนี้ครับหนังสือ แต่ผมเลยอ่านจบไปเล่มหนึ่งครับผมก็ว่า มันก็จริงนะผมก็ลองทำตาม หิวกินเมื่อหิวเมื่อก่อนผมหิวไม่หิวผมก็กิน ไม่หิวยังกิน 5 ทุ่มเที่ยงคืนไม่หิวเห็นก็กิน กินกินกินอย่างเงี้ย มันก็ทำให้หน้าแก่ลง ผมว่า ก็เลย ทำตามหนังสือที่คุณหมอเขาว่าผมว่า กินเมื่อหิวไม่หิวก็ไม่ต้องกิน กินวันละมื้อแต่ถ้าวันละมื้อไม่ไหวก็กิน2มื้อก็ได้ How to คือ ออกกำลังกายอะไรก็ได้ครับปั่นจักรยานก็ได้วิ่งจ็อกกิ้งก็ได้เบาๆก็ได้เดินก็ได้ครับ ตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้ครับ แล้วก็ ผมว่าที่เขาว่ากินข้าว ไม่กินข้าวเช้าแล้วแบบว่า แล้วเป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ยผมก็อ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ดีครับ เขาก็บอกว่ามันไม่เกี่ยว แต่ผมก็เลยย้อนไปตอนที่ผมชกมวย ผมว่ามันก็ใช่นะเพราะเมื่อก่อนผมลดน้ำหนักชกมวยอ่ะผมก็อดทั้งวันเลยนะ ไม่เผื่อน้ำยังไม่ได้กินเลยแต่นี่น้ำยังกินได้นะครับ ถ้าลดน้ำหนักอย่างคุณหมอท่านนี้ ยิ่งสุขภาพดีนะยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดีนะครับแต่ผมนี่น้ำก็ไม่ได้กิน คือแบบผมว่ามันรู้สึกแบบ มันรู้สึกดีแบบแบบ มันไม่ได้แบบ เฮ้ย ท้องร้องแล้ว แบบเป็นโรคกระเพาะอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเฉยๆอะครับ หิวเมื่อกินไม่หิวก็ไม่ต้องกิน แล้วก็ ออกกำลังกายไม่ต้องหนักมากนะครับ แต่ออกต่อเนื่อง อาทิตย์หนึ่งสัก5 วัน 4-5 วันอย่างน้อยนะครับ นั่นแหละครับ ก็ นี่ครับคือ วิธีทำว่าลดน้ำหนักยังไงโดยไม่ให้เหนื่อยมาก แล้วก็งดข้าวเย็นนี่งดไปเลยนะครับ ข้าวเย็นนี่ถ้าหิวแล้วก็ฝืนไป ข้าวเย็นนี่งดเลยแต่กลางวันนี่จะกินอะไรก็กินได้ครับเพราะ เขาบอกว่าตอนกลางวันน่ะเรากิน ยังไงก็ได้ มันร่างกายมันจะเผาผลาญออกไปหมด แต่ตอนคืนน่ะมันจะเก็บ กินตอนเย็นกับตอนคืนน่ะมันจะเก็บพลังงานเพราะเรานอนไง จะเก็บมันไม่ปล่อย นั่นแหละครับ ง่ายๆก็คือออกกำลังกายเช้าก็ได้เย็นก็ได้ครับไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องหนักวันละ ครั้งละประมาณ 30-40 นาที จะวิ่งก็ได้จะเดินก็ได้จะปั่นจักรยานก็ได้ครับ แต่ให้สม่ำเสมอแล้วก็งดข้าวเย็นแค่นั้นนะครับ ข้าวเย็นนี่งดเลย แต่กลางวันเราจะกินอะไรก็ได้หิวก็กินหิวก็กินก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่กลางเย็นงดเนี่ยครับ คือ วิธีสำหรับที่ผมทำมาครับ ก็มา เล่าบอกเล่าประสบการณ์นะครับว่าผมลดน้ำหนักได้ยังไงครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่ ต้องการลดน้ำหนัก ก็ เป็นกำลังใจครับผมก็เลยมาเล่าประสบการณ์ว่า มันก็ไม่ยากนะครับ ขอให้เรา สู้ อดทนอยู่กับมันครับแล้วเราจะทำได้ครับ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ